อยากป้ายยา item ใหม่จากศรีจันทร์ค่ะ หูมาเป็นกล่องแบบนี้เลย ทุกคน packaging เขาน่ารักมากเลยค่ะ เป็นสีขาวสะอาดมาก มินิมอลสุดๆ ตัวนี้จะเป็นลิปมันนะคะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น concealer stick ค่ะ เขาจะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเนาะ นี่เดี๋ยวเราจะ swatch ให้ดูกันนะคะ เบอร์หนึ่งเนี่ยจะสว่างสุด แล้วก็เบอร์สองตามด้วยเบอร์สามค่ะ เดี๋ยวลองใช้กันนะคะ ว่าจะกลบใต้ตาของเราได้หรือเปล่า ด้วยความที่เป็น stick อะเนาะ มันก็จะใช้ง่ายนิดนึงนะคะ คล้ายๆปากกาเลยแหละ แล้วก็ blend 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 นี่เป็นไงบ้าง กลบได้ดีมากเลยค่ะทุกคน ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นดินสอเขียนคิ้วค่ะ มาพร้อมกับที่ปัดคิ้วด้วยนะ เบอร์สองค่ะทุกคน ส่วนตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์หนึ่งจะเป็นสีเข้มสำหรับคนผิวเข้มเนาะ ส่วนเบอร์สองเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆค่ะ ใครทำสีผมน่าจะเหมาะกับสีนี้เนาะ ส่วน item สุดท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นแป้งค่ะ ให้ดูทุกคนว่ามันปกปิดได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ แต่ว่าเฉดสีผิวเนี่ยจะค่อนข้างเหลืองนิดนึงค่ะ ให้ดู